สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้มาสั้นๆนะครับมาพูดเรื่องการเปลี่ยนเลนนะมีมือใหม่ถามเข้ามาแบบพี่ตั้มเปลี่ยนเลนไม่กล้าเปลี่ยนเลยรถเยอะๆเปลี่ยนเลนทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะครับในการเปลี่ยนเลนนะครับเวลาเปลี่ยนเลนนะครับ เราจะเปลี่ยนจากเลนเราไปเลนข้างๆนะครับแน่นอนต้องดูกระจกมองข้างครับดูกระจกมองข้างว่ามีรถมานะครับแต่สถานการณ์จริงมันไม่เป็นอย่างนั้นครับ สถานการณ์จริงก็จะมีรถอยู่ด้านข้างมีรถอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยนะครับเวลาเปลี่ยนเลนดูอย่างนี้ครับ เพื่อนๆดูก่อนด้านข้างเรามีรถไหม มีส่วนตัวรถเราเนี่ยนะครับรถเราปุ๊บมีใครอยู่บริเวณด้านข้างเราไหมจะอยู่ส่วนหน้า ส่วนตรงกลางรถเราหรือส่วนท้ายรถเรานะครับส่วน เลนที่อยู่ด้านข้างรถเราเนี่ยมีรถอยู่แล้วส่วนรถของรถที่ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยอยู่บริเวณของเรานะครับอยู่บริเวณของเรา อยู่บริเวณของอมีส่วนใดส่วนหนึ่งยื่นมา เทียบเท่ากับรถของเรานะครับ ถ้ามีรถมาประกบอยู่ด้านข้าง จำไว้เสมอเราต้องเบรกชะลอแล้วไปต่อเขาด้านหลังนะครับ แต่ถ้าดูเลนแล้วนะครับดูเลนแล้วด้านหลัง เรามองเห็นหน้ารถเขาแล้ว เราเห็นรถหน้ารถเขาเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเลนไปได้ แต่แต่มันก็จะมีข้อแม้ว่า ให้สังเกตที่ความเร็ว ถึงแม้ว่าเราจะเห็นหน้ารถเขาเต็มคันแต่เขาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็ไม่ควรเปลี่ยนเลนนะครับอันตรายนะครับถ้าหน้ารถเขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยระวัง อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะครับแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเลนปุ๊บมีมีมีสองหลักก็คือว่าถ้ามีรถอยู่ด้านข้างเรา เราต้องเบรกชะลอแล้วไปต่อท้ายเขานะครับก่อนที่จะไปต่อท้ายเขาก็ดูด้านหลังด้วยว่าเขาจี้ขึ้นมาไหมนะครับถ้าเขาจี้ขึ้นมาเราก็ชะลอไปต่อท้ายเขาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันก็จะทำย้อนหลังไปเรื่อยๆเพื่อความปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเราทำบ่อยๆทำจนเซียนแล้วนะครับเราสามารถเร่งแซงขึ้นไปก็ได้ถ้าด้านหน้ามีพื้นที่ว่างนะครับหน้ารถเรามีพื้นที่ว่างหน้ารถที่อยู่ด้านข้างมีพื้นที่ว่างแล้วเขาขับช้าเติมคันเร่งขึ้นไปปุ๊บเพื่อที่จะให้รถเรานะครับ ดูกระจกมองข้างเราจะเห็นหน้ารถเขาอ่านะครับมีสองแบบนะจำไว้เลยมีสองแบบเวลาจะเปลี่ยนเลนถ้ามีรถอยู่ด้านข้างเราจะไม่ไปเราจะไปต่อท้ายเขาแต่ถ้าเราเลยมาแล้วปุ๊บดูกระจกมองข้างแล้วเห็นหน้ารถนะครับเห็นหน้ารถเขาเราก็จะเบี่ยงเข้ามานะครับอันนี้คือวิธีการเปลี่ยนเลนนะครับ ท่องไว้เลยมีรถอยู่ด้านข้าง ไปต่อท้ายเขาชะลอเบรกยกคันเร่งเพื่อให้เขาแซงพ้นไปแล้วเราก็ค่อยเบี่ยงเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เบี่ยงเข้ามาอ่าแต่ถ้าเขาช้า ถ้าเรา ขับรถได้ประมาณหนึ่งเติมคันเร่งไปเลยด้านหน้าเราโล่งด้านข้างเลนที่เราจะไปด้านหน้านู้นก็โล่งเติมคันเร่งไปเพื่อให้กระจกมองข้างเราเห็นหน้ารถเขาแล้วเราค่อยเบี่ยงขึ้นมานะครับอ่าแบบนี้เลยนะจำไว้เลยเวลาเปลี่ยนเลนเวลาแซง เราต้องเห็นหน้ารถเขาก่อน สำหรับมือใหม่นะอันนี้ผมย้ำเสมอนะครับเพราะว่า มันมีหลายคลิปที่ผมพูดไปปุ๊บ ก็จะมาแย้งอย่างนู้นอย่างนี้อุ้ยผมทำมาตั้งนานแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคือ ช่องนี้นะครับช่องนี้สอนมือใหม่หัดขับครับไม่ได้สอนมือเก๋าหัดขับครับผมรู้ว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยเออบางคนก็เก่งบางคนก็เก๋าทำไมไม่ทำอย่างนู้นทำไมไม่ทำอย่างนี้นะครับอ่าพอพอตอนที่ผมบอกให้ทำพอผมอธิบายให้ทำปุ๊บก็เงียบแต่พอคลิปนี้ผมไม่พูดถึงเออทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะนะครับ ก็เลยแบบอืม คลิปนี้ช่องนี้นะครับสอนมือใหม่นะครับแล้วก็ประเด็นของคลิปแต่ละคลิปนะครับอย่าเอาไปรวมกับประเด็นอื่นนะครับถ้าเปลี่ยนเลนนะครับเปลี่ยนเลนก็คือเปลี่ยนเลนเออดูกระจกมองข้างปุ๊บไม่ใช่ว่าถอยเข้าซองแล้วเอามาคุยเรื่องอ่าเปลี่ยนเลนแซงอันนี้ก็ไม่ใช่นะ ต้องดูบริบทของคลิปด้วยว่าพูดถึงอะไรนะครับเราก็จะทำตามแบบนั้นนะครับอย่าเพิ่งเหมารวมอย่าเพิ่ง คิดไปประเด็นอื่นอย่าเพิ่งคิดไปข้ออื่นนะครับอันนี้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเวลา เวลาที่เพื่อนๆดูคลิปเนี่ยดูหัวข้อก่อนเขาพูดถึงประเด็นอะไรแล้วเราค่อยมาจับประเด็นว่าเออเขาพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วมันถูกต้องไหมอะไรยังไงนะครับอยากให้เพื่อนๆดูคลิปก็มีวิจารณญาณด้วยว่าอ๋อพี่ตั้มก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับอย่างคลิปนี้พูดถึงการเปลี่ยนเลนการแซงนะครับมันก็จะมีอยู่สองแบบที่จะต้องเจอก็คือรถที่อยู่ด้านข้างกับรถที่อยู่ด้านหลังนะครับพี่ตั้มครับแล้วรถอยู่ด้านหน้าล่ะรถอยู่ด้านหน้านะครับเราก็ ใช้เทคนิคเดียวกับข้อแรกก็คือเราต้องไปต่อด้านหลังเขานะครับดูว่า รถรถที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหม เราต่อท้ายเขาไหมเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บต่อท้ายเขาได้ไหมมีรถตามหลังมาไหมนะครับถ้าไม่มีปุ๊บก็ ต่อท้ายเข้าไปได้เลยอันนี้ง่ายๆอ่าแต่ถ้ารถอยู่ด้านข้างเราตีเสมอกับเรานะครับ ดู ว่า ด้านหน้าเราแซงได้ไหมถ้าแซงไม่ได้เราต้องชะลอแล้วไปต่อท้ายเขาใช้ได้ทั้งรถติดแล้วก็รถที่กำลังเคลื่อนที่อยู่นะครับอ่าเคลื่อนที่ประมาณนึงหรือความเร็วก็ได้แล้วแต่จำไว้เสมอถ้ามีรถอยู่ตีเสมอกับเราไม่ว่าจะล้ำไปด้านหน้าตรงกับเราหรือล้ำไปด้านหลังหน่อยนึงนะครับหน้ารถเขาอยู่ตรงประตูประตูหลังเราเนี่ย เราก็ต้องชะลอ อ่าแต่ถ้า เขาอยู่ด้านหลังเรา ส่วนด้านหน้ารถเขาอยู่แถวประตูด้านหลังเราเราก็พิจารณาว่าจะเติมคันเร่งไปไปได้ไหมเติมคันเร่งไปเพื่อแซงเพื่อให้พ้นแล้วค่อยเข้าหรือด้านหน้าไปไม่ได้เลยติดรถใหญ่ ติดรถ ทางขวาเราก็ต้องชะลอแล้วให้รถที่อยู่ด้านหลังเราที่ด้านหน้าเขาเนี่ยอยู่ตรงประตูด้านหลังเราเนี่ย เลยเราไปก่อน พอเลยเราปุ๊บเราค่อยต่อท้ายเขา ก่อนต่อท้ายก็ดูกระจกมองข้างนะครับ ดูกระจกมองข้างให้ชัวร์ว่าเข้าได้ไหมนะครับ แล้วเวลามือใหม่เปลี่ยนเลนเนี่ยชอบกระชากกลัวไม่ทันนะครับ เติมคันเร่งเบาๆ เติมคันเร่งเพิ่มให้มีความเร็วเพิ่ม แล้วดึงรถเฉเข้ามาเลย ดึงพวงมาลัยอย่ากระชากนะ อย่ากระชาก ถ้ากระชากรถมันสะบัดปึ๊บปึ๊บนะครับ ดึงช้าๆมาดูกระจกมองข้างมั่นใจ แล้วค่อยดึงพวงมาลัยมาปึ๊บ ดึงเนี่ยดึงเนียนๆต่อเนื่องช้าๆเนิบๆปึ๊บ รถมันก็จะเบี่ยงเข้ามา เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ปุ๊บ รถเฉเข้ามาได้เลย อ่า แล้วก็ดูด้านหน้าครับพ้นปุ๊บก็ดึงเข้ามา พอเราเข้ามาครึ่งคันแล้ว พยายามดึงรถให้มาอยู่ในเลนได้เต็มคัน อย่าไปค้างเลน อย่าไปไม่มั่นใจ อย่าไปก็แก๊กก็แก๊กคล่อมเลนอยู่ ดึงเราเข้ามาคล่อมเลนแล้ว ดึงเข้ามาในเลนเลย ให้กลับมาอยู่เลนเต็มคัน รถด้านหลังเราที่เขารอจะแซงเราหรือว่าเขาจะอะไรเขาจะได้ไปนะครับ อ่า ฝากเพื่อนๆไว้ เวลาแซง ดูกระจกมองข้าง แซงฝั่งขวา ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ เห็นหน้ารถ อ่า พี่ตั้มครับ เราเห็นหน้ารถไม่เต็มคันได้ไหม ถ้า อ่า ไม่เต็มคันก็ได้ ประมาณครึ่งคันก็ได้นะครับ แต่ถ้ามือเก่าๆเซียนๆเห็นแค่ไฟหน้าเขาก็เข้าได้แล้ว เพราะว่าเขาเติมคันเร่ง <coughs> เขาเติมคันเร่ง มันก็จะพุ่งออกไปนะครับ พอพุ่งไปปุ๊บมันก็จะเลย แต่ถ้ามือมือใหม่ไม่กล้าเติม ยึกยึกยักยักยึกยึกยักไม่กล้าเติมคันเร่ง เลี้ยวเข้าไปปุ๊บก็ไปปาดหน้าเขา ดังเพื่อนๆจะเห็นในโซเชียลต่างๆนะครับ รถปาดหน้ารถใหญ่ปึ้งโดนรถใหญ่ชน เป็นเพราะว่า ไม่มั่นใจยึกยึกยักยักยึกยึกยักดูกระจกมองข้าง เอ๊ะไม่มั่นใจเข้าไม่ได้ เติมคันเร่งไปให้พ้นครับ ให้เห็น ดูกระจกมองข้าง ให้เห็นหน้ารถเข้าเต็มคัน เราก็จะเลี้ยวเข้ามาได้ ดึงรถเข้ามาได้นะครับ อย่าไปใกล้ๆกลางๆไม่มั่นใจนะครับ แซงก็แซงให้ขาด ตีก็ตีให้พ้นเลย แซงก็ไปให้พ้นเลยนะครับ ให้รถมีความเร็ว อย่าไปช้าๆชะลอเนิบๆไปตีคู่ อันนี้ไม่ได้นะครับ อาจจะทำให้รถเราเนี่ยเฉไปปุ๊บไปอยู่ด้านหน้าเขา แล้วรถใหญ่มันเป็นจุดบอดด้วยไงนะมันเป็นจุดบอดปุ๊บเขาอาจจะมาชนมาเฉี่ยวได้ทำให้รถเขาเนี่ยมาชนท้ายรถเรามาชนข้างรถเรานะครับ ฝากเตือนเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ เออ จำไว้เสมอครับ จะเปลี่ยนเลนมีสองแบบจำได้ไหมอืมจำได้ไหมจำได้ไหมจำได้แล้วครับ อ่า มีสองแบบนะ รถตีเสมอกับเอ่อรถตีเสมอกับเรา กับรถอยู่ด้านหลังเรา ถ้าอยู่ด้านหลังเราดูหน้ารถให้เต็มคัน ถ้ารถตีเสมอเรา เราก็มีสองช้อยให้เลือก เราจะเร่งแซงขึ้นไปเพื่อไปอยู่หน้าเขาและเข้า เข้าด้านหน้าเขา หรือมันไปไม่ได้เราก็ต้องชะลอแล้วไปต่อท้ายเขานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องชะลอเพื่อไปต่อท้ายเขานะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ เวลาหัดแซงนะครับจำไว้เลยครับ มีสองแบบเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนจะแซงนะครับ ใช้ได้ทั้งรถติดและรถไม่ติดครับ ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ